เกมแรก
อยากได้วัน อยากได้วัน
เกมแรกนะครับ
และตัวอึดทั้งนั้นเลยนะ
คือเกม
ตัวอึดอึดทั้งนั้นเลยนะ
กรุงศรีจิ๊กซอว์
พี่
เดี๋ยวรอน้องแอนออกมาก่อน
ยิ้วไว้เฉยๆได้ไหม
เล่นเป็น
อืม
หนูเล่นจิ๊ก
เกม
เคยเคย
ซอว์ไม่
นี้ต้องใช้มัน
ต่อ
เป็น
สมอง ประลองปัญญา
แต่อันนี้เป็นจิ๊กซอว์แบบไม่ได้ละเอียดยิบเป็นจิ๊กซอว์แบบว่าหยาบใหญ่ใหญ่โต
ร้อย
มองเห็นได้ง่าย
ไอ้นั่นก็ตาลาย
ประมาณหนึ่งภาพจะมีแค่หกชิ้นเท่านั้นเอง ง่ายมากๆ
ตอนมันกองไว้เป็นโหล
วิธีการก็คือเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูภาพของแต่ละทีมซึ่งแต่ละทีมจะได้ภาพไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ไปได้ทีละหนึ่งคน
You know
เพื่อไปเลือกชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์อยู่ที่โต๊ะรับประทานอาหารเมื่อได้มาหนึ่งชิ้นแล้วคิดว่าใช่ในภาพโจทย์ของเราก็เอามาวางไว้แตะมือปั๊บคนที่สองไปเลือกต่อไปหาต่อ แล้วได้มาก็มาประกอบประกอบให้เสร็จทั้งสองทีมนะครับไปได้ทีละคนที่เหลือก็คอยดูเรื่องการ
What?
แต่หนูจะได้ดูรูปก่อนไหม
จัดวาง แน่นอน
แง่
เดี๋ยวรอมนุษย์ต่างดาวก่อน
ผมผมสวยไหมครับ
อุ้ยหลัง
น่ารักมากออฟ
นุกนิก hair stylist ครับ
อันนี้เรียกว่าทรงอะไรครับนุกนิก
ทรงอินเดียนแดงครับ
แดง
ทรงกระโดดยาง อินเดียหน้าโจร
ไม่รู้เหมือนกัน
อีเดียหน้าตีครับ
หน้าโจร อินเดียหน้าตี ใช่
เดี๋ยวรอน้อง
เราให้เวลาคุณอีกหนึ่งนาที
ไม่ต้องรีบแอนอือไปก่อนสบายๆลูก
อะไรกันเนี่ยบ้า
นี่คือ ของทีมของเรานะครับนี่คือทีม เอ ที เอ็ม ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ส่วนนี้คือทีม
วีซ่า
กรุงศรีวีซ่า
เอารูปนี้
เดบิต
เอารูปนี้เหรอคะ
ยางก่อนอันนี้คือให้ดูก่อนว่า
วีซ่าเด็ก
ทีมของเราเนี่ยมีสัญลักษณ์หรือมีภาพเป็นอย่างไร
โอเคครับ
นะครับ ระหว่างรอแอนเรานอนก่อนดีกว่า
แยกย้ายสลายพักผ่อน
ทำตัวตามสบายทุกคน
อย่าเพิ่งหลับนะครับ
ใจร้ายอ่ะ
เออมีนะล่ะ
โอ้ยเนี่ยหนูอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่
หนีของเรา
นุกนิกเกิดวันนี้หรือพรุ่งนี้
มาแล้ว
มาแล้ว
แก
อธิบายเริ่มใหม่อีกหนึ่งครั้ง
เราหลับไปตั้งสองตื่นไง
เดี๋ยวเกมแรก
เขาสับสิบตื่น
เกมแรกเราจะเป็นเกมจิ๊กซอว์ แล้วเราก็จะมีรูปให้แต่ละคนก็จะวิ่งไปหาชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ภาพอยู่ที่บริเวณโต๊ะรับประทานอาหารเดี๋ยวนะครับสักครู่เฮ้ยอะไรนี่เฮ้ย
ยังไงเจ้แล้วเราเขาอยู่ทีมเจ้ ใช่
ก็ชุดเปียกหมด
ใส่ชุดนี้เหรอชุดนี้เหรอ
หนูว่าหนูว่าน่าจะมีชุดที่เปลี่ยนนะคะถ้าลงชุดนี้นี่ก็
ลงน้ำชุดนี้เหรอ มาเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดมั้ง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อาจจะเป็นเกมแรก
เราจะบอกว่าเดี๋ยวเราวิ่งไปบอก เราก็
แต่ขั้นเกม
เปียกน้ำเหรอ
อู้อะไรนะทีมเดียวกัน
อะไรวะ
อ๋อแต่พี่ตอนนี้ทีเดียวกันเหรอ
ทำอะไร
อ่า
อ่าสำหรับทีม
พี่ลืมมาตาย
วีซ่ากรุงศรีวีซ่า
มีว่ายน้ำด้วยเหรอคะ
ใส่ปลอกแขนไว้ก่อนมีกระโดดลงน้ำแน่นอนเดี๋ยวเตรียมถอดไวเลสด้วยถ้าเกมเกมที่สาม
อย่าลืมนะพี่เท
ดูชุดหนู
ทำไมหนูดุอย่างนั้นน่ะ เออ พี่แม็กดุหนูอ่ะ
พี่เปลี่ยน
อ๋อนี่เอาใหม่เอาใหม่
ทำไม
สวัสดีครับ
ไม่เอาแล้ว
ส่งแฟกทันไหมอะ
เบื่อชอบมีซักเทคใส่หนู
ย้ายย้ายกลุ่มไปป่ะวะ
เขาหลับเป็นสิบตื่นเลย
ได้ปะ
เจ๊ เจ๊มาได้นะ
ไม่เอาเนี่ยไป
มาเหอะ ไม่
แม็กมานี่เหอะ
ไม่เอา ไม่
แม็กตลอดเมื่อคืนเห็นยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย
โอ้ เจ๊
ไอ้หนังกระติกขาด
อ่ะโชว์ให้ดูของรางวัลซะก่อนทีมที่ชนะจะได้ตู้เย็นมือถือเรื่องนี้คนละหนึ่ง
อืม
เฮ้ย
ตู้
ขอบคุณครับ
ส่วนทีมแพ้ก็จะได้
เฮ้ยอย่าหยิบอย่าหยิบอย่าจับ
กระเป๋าผ้าของกรุงศรีนะครับธนาคารกรุงศรีอยุธยา
ขอบคุณค่ะเอาหมดทุกการ
ลดโลกร้อน อยากแพ้ใช่ไหม
มาลืมเอง
เอาหมดอ่ะ
วิ
อ่ะใส่ปลอกแขนของทีมของตัวเองไว้นะครับทีมกรุงศรี เอ ที เอ็ม
จะเอาชุดอะไรไม่
เมื่อต่อเสร็จหนึ่งภาพ
เป็นไปได้
เรา
ทีมไหน
ค่ะแขน
ไปยืน
เสร็จ
ใหญ่
กันตรงนู้นเถอะ
ทีมไหนประกอบเสร็จเรียบร้อยให้พูดคำว่ากรุงศรี Yellow Point
You know point
คือแปลว่าปิดการประกอบอ่ะแหวกออกก่อนแหวกออกก่อน
ไม่เอาไปยืนตรงนู้นหรอไม่ทันการตรงนี้มัน
แหวกออกก่อนแหวกออกก่อน ใครจะไปคนที่หนึ่ง
ให้เราไปหาบัตรแบบนี้
ไม่ใช่เดี๋ยวมีรูปให้
ไม่ใช่อ้าว อ๋อ
คือชิ้นส่วนของภาพที่อยู่บนโต๊ะมันจะมีทั้งหงายอยู่แล้วก็คว่ำปิด
อ้าว ให้ไปต่อจิ๊กซอว์
ในใน
หน้าอยู่บนโต๊ะอาหาร
อืม ครับ
ก็สามารถเปิดดูส่วนภาพแรกก็เป็นภาพประจำของทีมเราเลยสำหรับทีมขวาจะเป็น เอ ที เอ็ม
มาที่ตำแหน่ง
จะมีก้อนเมฆใช่ไหมสำหรับทีมซ้ายมือผมคือทีมกรุงศรีวีซ่าก็จะมีภาพขนนก
ขนนก
พร้อมแล้วไปทีละคน
เฮ้ยทีละคนใบเดียวนะแอน
หนึ่งชิ้น
เปิดยัง
เฮ้ยไปทางนู้นแอน
ไปไหนโต๊ะอาหารว้าย
โต๊ะกินข้าวหนึ่งชิ้น
ไปก่อนไหม เฮ้ยเราต่ออย่างนี้ไม่ใช่หรอ
โต๊ะกินข้าวหนึ่งชิ้นแตะมือกันแล้วไปหาชิ้นต่อไป
ไปเร็วเร็วเร็ว
ต่อต่ออย่างนี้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 
หาอะไรวะ
รอไว้รอไว้อันนี้คือภาพโจทย์อ่ะผมเอาไว้ให้ดู
นี่อยู่มุมมันนี่อยู่มุม
ตอนเร็วลูก
ภาพโจทย์
เล็ก ไหนวะ
แต่ละภาพมีอยู่หกชิ้นเท่านั้นไปแล้ว
โอเค เฮ้ยดิตี้
อยู่ไหนวะ ไม่เจอ
ถ้าทีมไหนประกอบเสร็จให้พูดคำว่ากรุงศรี Yellow Point
อะไรเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาอะไรมาวะ
ไม่ใช่
เฮ้ยกลับไปเอากลับไปเอา
ไม่ใช่แตะมือแตะมือแตะมือแล้วเอาคืนเอาคืนไป
อะไรวะงง
เอาละครับตอนนี้ทีม เอ ที เอ็ม ได้สามชิ้นแล้ว
ไม่เจอเลยว่ะ
เฮ้ยเร็ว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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
กำลังเริ่มประกอบ ไปแล้วครับคนที่สี่ไปเอาชิ้นที่สี่มาสำหรับทีมวีซ่าได้มาแล้วแตะมือไปไป
หนูขอโท ษ ไปไป กุญแจรอลูก
แตะมือแตะมือแล้วไปได้แตะมือแล้วไปได้
ตอนไปแล้วลูก ไม่รู้จักกัน
แอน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 รอแอน
แต่ละภาพมีแค่หกชิ้นเท่านั้น
ไหนวะเนี่ย กุญแจแล้วลูก
นุกนิกมาแล้วแตะ
กุญแจเร็วกุญแจ
เอา
มือแตะมือ
เร็วเร็วเร็วกุญแจกุญแจ
ไป เดี๋ยวเรียกให้เดี๋ยวเรียกให้
เร็ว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 
กลับมาก่อนกลับมาก่อนแล้วค่อยออกไป
กุญแจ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 
พี่แม่ ไม่เอาละ
มาแล้ว
กุญแจใจเย็น
วีซ่า
เย้
พูด
เร็วไว้
โอเค สำหรับทีมที่ต่อได้แล้วชนะเลิศไปสำหรับภาพที่หนึ่งนะครับทีมกรุงศรีวีซ่า เดี๋ยวครูจะบอกก่อนว่าในหนึ่งเกมเราจะให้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 ทีมชนะหนึ่งร้อย
รู้สึกว่าเราจะโกงนะ
point นะครับอันนี้ยังไม่ชนะอันนี้เป็นแค่ภาพที่หนึ่ง นะครับ
อุ้ยมีหลายภาค
เดี๋ยวครูจะบันทึกไว้
อ๋อ
เหนื่อยใช่ไหม
เมื่อกี้นี้หยิบอะไรมาเนี่ย
เอ๊ะทำไมเมื่อกี้มันไปหาสองคนได้อ่ะโกงเปล่า
ใครต่อเก่งบ้าง
เปล่าเปล่าเปล่าคือพี่แม็กอะไม่รู้ไงแล้วแปะกันมั่ว
ใครต่อเก่งให้ต่อเถอะออฟวิ่งไปเอา
เออไปได้ทีละคนนะอย่ามั่ว
กับสองคนสิสองคนต่อสองคนเอา
เจ็บอ่ะ
เกมที่หนึ่ง
เราไม่แกล้งดูตีไง
ก็เลย มันแก้เดี๋ยว
เกมที่หนึ่งภาพที่หนึ่งนะครับ วีซ่า เอ ที เอ็ม วีซ่าได้ไปหนึ่งแต้ม
เหมือนโกงอ่ะเหมือนเฮ้ย
ภาพที่สอง
ในตู้เย็นอ่ะ
ตัวเองอีกถามไหมว่าเคลียร์หรือเปล่า
ภาพที่สอง
ถ้าหนูหนูเลาะหนูเลาะรูปนี้เลยนะ
เคลียร์
โละได้เลยยัง
อุ้ยเห็นแวบ
เห็นแบบ
ไปทีละคนใช่ไหม
ทีละคนทีละคนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องมีสามคนอยู่ตรงนี้ พร้อมแล้วดูภาพก่อนนะไม่ต้องรีบภาพนี่ของเรานี่ของเขา
พี่หมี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  อ๋ออ๋อ
ภาพนี้คือน้องหมี
อ๋อ หมีหมีเฮียเฮียอ๋อ
ดูดูดูเป็นไม้เป็นไม้เป็นไงรอ
อ๋อ อ๋อ
คุณแจ้คุณ
เฮียต่อ
ทีละคนทีละคนอ่ะเอาภาพไว้เป็นตัวอย่าง เอาภาพน้องหมีไว้เป็นตัวอย่าง แตะมือกันทีละคนหาได้ทีละคนเท่านั้น
หมีอยู่ไหน อย่าเอาไปอย่าเอาไปเข้ามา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  เข้ามาแล้ว
ทีม เอ ที เอ็ม มาแล้วครับนุกนิก
เฮียเฮียรอเฮียรอ
ต่อเสร็จอย่าลืมพูดนะครับ
อันนี้มีขาล้มด้วย
ไหนวะ
ขวานี้ขวาขวาบิดอีกทางนึงดิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วคุณแจซอน เอาชิ้นที่สี่มาแล้วเหลือแค่สองชิ้น นิวตี้เอาชิ้นที่สามมาแล้วตอนนี้ทีม
เจ๊ต่อไปเดี๋ยวเขามา
เอ ที เอ็ม ล้ำหน้าอยู่หนึ่งป้าย
เร็วเร็ว
เฮียแล้วเฮีย
หาอยู่หาอยู่
เขารออยู่เขารออยู่
หมีมาแล้วเท้าหมีมาแล้วมาเหลืออีกชิ้นเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นตรงพุงหมีพุงหมี
เหลืออีกชิ้นเดียว
ใช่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 
เหลืออีกชิ้นเดียว ต่อเสร็จอย่าลืมพูดคำ keyword ด้วย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พุงหมีพุงหมี
รูปอะไรรูปอะไรอ่ะ
เพื่อตู้เย็นเพื่อตู้เย็น
พุงหมีพุงหมี
พุง พุงพุง
พงพงหมี
เอาแล้วครับ
พงหมี
แค่ทีมละหนึ่งชิ้นเท่ากันตอนนี้สูสีใครหาชิ้นสุดท้ายเจอก่อนทีมนั้นมีสิทธิ์ชนะ
ไม่มีพุงหมีอ่ะ ไม่มีพุงหมี ไม่มีพุงหมีอ่ะ หมดเจอแล้ว
เอาไว้เจอเอาไว้เจอ
มาแล้ว
ออกไป อย่ากลับมา
มีการขับไล่สายส่งลูกทีมเพราะฉะนั้น
อยู่เจ๊
ภาพที่สองที่ประกอบเสร็จก่อนทีมที่ชนะคือทีมกรุงศรีวีซ่าเดบิตได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
เยลโล
ยังไม่เป็นไรยังมีโอกาสชนะได้
ถ้าเกิดว่าเจออันที่มันไทยก็วางไว้ข้างนอก
วิ วิ
ยังมีโอกาสชนะได้
พี่เอาก่อนไหม
เอาเจ๊ไปเขาเลี้ยงให้
มีลูกเหรอ
เจ๊ไปเจ๊ไป
เดี๋ยวเขาไปเอง
นี่อันสุดท้ายใช่ไหมครับ
แล้วต่อเลยนะ
เออเออโอเค
ออกสุดท้าย
เขาไม่ไหวเลย
ดูภาพก่อนดีไหม
อ่าอยู่อยู่ที่เดียวกัน
เออเรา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 ตั้งนานเหมือนกัน
หนึ่งสองสามปึ๊บ
ขอขอเชิญด้านนี้ครับเชิญด้านนี้ครับ
สีฟ้าสีฟ้าเฮียสีฟ้าขาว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 ฟ้าเหลืองเหลือง
ภาพนี้คือภาพสาขาธนาคารกรุงศรีอยุธยา
ขาวขาวฟ้าเหลืองเฮียแล้วไปเลย
กรุงศรีออนไลน์
ขาวฟ้าเหลืองเหลือง
เขาไป standby
เอาภาพไว้เอาภาพไว้ดูเอาภาพไว้ดู
ไปไปเลยคุณจะไปเลย stand by เลย stand by เลย
แตะมือก่อนแล้วค่อยไป มาแล้วครับชิ้นที่สองสำหรับทีมกรุงศรีวีซ่า
ห้ามมัวห้ามมัว